ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่ถนนมนตรี ถนนมนตรีนี่อ่า เป็นย่านช้อปปิ้งเก่าแก่ของภูเก็ตนะครับ ดั้งเดิม ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะร้านค้าก็ บางร้านก็เปิดบ้างมีตึกว่าง กันพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็เป็น โรงแรมแล้วก็ ตรงหัวมุมนี่ก็เป็นร้านทองเก่านะครับ เดี๋ยวพาเดินตรงย่านช้อปปิ้งเก่าแก่แถวๆนี้นะครับ สำหรับ <coughs> คนภูเก็ตเองเนี่ย ก็น่าจะ สัมผัสกลิ่นอาย ของย่านช้อปปิ้งเก่าแก่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมเมโทรโพลนะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็เป็นโรงภาพยนตร์เรืองจิต นะฮะ หอนาฬิกา ตรงนี้ก็เป็นซอยสุรินทร์อันนี้ ตึกสูงเนี่ยนะครับที่มีจอ แอล อี ดี เนี่ยก็คือห้าง โอเชียนดีพาร์ตเมนต์สโตร์เก่านะครับ เป็นตึกแบบ colonial นะครับฝั่งนี้ก็ตึกสวยนะฮะตรงนี้ฝั่งนี้มี แอล อี ดี บังแล้วก็ป้ายโฆษณาบังหน่อยนึง ก็ยังมีเค้าโครงความสวย นะครับ ย่านนี้สมัยก่อนนี้คนเยอะมากนะ ก็ช่วง ช่วงนี้นะฮะก็คือ นักท่องเที่ยวก็น้อยด้วยนะครับ ในช่วงที่นักท่องเที่ยวจีนเข้าก็ มีคนเดินบ้างนะครับ ร้านค้าแถวนี้ก็ส่วนใหญ่อาศัยอาศัยว่าขายกับนักท่องเที่ยวจีนนะฮะ อันนี้เป็นซอยสุรินทร์นะครับ เดินไปตรงโน้นก็เป็น โรบินสันหัวมุมตรงโน้นนะฮะ หัวมุมสุดถนนนี่นะครับ ครับย่านนี้ก็ อาคารพาณิชย์นะฮะ ก็ว่างส่วนใหญ่ เมื่อก่อนมันเป็นย่านสถานบันเทิงนะครับแถวแถวนี้ ก็เป็นย่านช้อปปิ้งเก่าแก่นะครับ ตรงนั้น ก็เป็นห้างโรบินสันนะครับ เปิดดำเนินการอยู่โอเชียนช้อปปิ้งมอลล์หรือว่าโอเชียนไทม์สแควร์นะครับ ตรงนี้ก็ปิด ทำการแล้วนะครับ อันนี้ศูนย์ทูนะครับ ก็ หมดสัญญาเช่าแล้วเขาออกแล้วนะฮะ ตรงบริเวณนี้ ร้านนวด อะไรต่อมีอะไรนะฮะ โรงภาพยนตร์พาราไดซ์นะครับ ตรงโน้นยืนตรงนี้ก็เห็นโรงแรมเดอะเมโทรโปลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ